สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวอาเจลนะคะตอนนี้พี่เปิ้ลยืนอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะสัตหีบชลบุรีค่ะวันนี้พี่เปิ้ลจะพามาเจอคุณลุงท่านหนึ่งนะคะที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานค่ะแล้วรักษาตัวอย่างต่อเนื่องมากว่าสี่ปีนะคะปรากฏว่านะคะทานยามาตลอดแล้วอาการไม่ได้ดีขึ้นค่ะจนกระทั่งคุณหมอได้มีวินิจฉัยให้ตัดข้อเท้านะคะจนกระทั่งวันหนึ่งคุณลุงนะคะได้มาเจอผลิตภัณฑ์อาเจลของเราแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะติดตามไปพบคุณลุงที่บ้านเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเปิ้ลก็ได้ถึงที่หน้าบ้านของคุณลุงนะคะที่ผลิตภัณฑ์อาเจลของเราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างมหาศาลค่ะตามเปิ้ลมาเลยนะคะ ค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะ ค่ะก็อยากจะให้คุณลุงเอ่อเล่าเรื่องนะคะเอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับอาการป่วยหรือก็เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาเจลให้กับเพื่อนๆชาวอาเจลของเราฟังหน่อยนะคะ
ครับผมชื่อนายจิรศักดิ์สุทธิประภานะฮะปัจจุบันอายุห้าสิบสามปี
ค่ะ
ย่างห้าสิบสี่อีกไม่กี่เดือนนี่แหละ
ค่ะ
ก็ก็อาชีพปกติแล้วเมื่อก่อนนี้ผมเป็นช่างซ่อมรถ เป็นช่างเคาะพ่นสี
ค่ะ
และคราวนี้พอเริ่มเป็นเบาหวาน และเป็นความดันด้วยเนี่ยมัน แพ้ทินเนอร์แพ้สีผมก็เลยเปลี่ยนอาชีพมาเป็นรอพอ แล้วก็ลาออกจากรอพอมาก็ทำอะไรไม่ไหวก็ต้องอยู่อย่างนี้ก่อนเริ่มต้นเลยนี่เท้าผมที่ เท้าข้างขวาที่นิ้วโป้งนะฮะ จะเป็นรูปะทุขึ้นมานิดนึง แล้วเสร็จแล้วช่วงนั้นผมก็ แบบอยู่สองคนตากับหลาน ก็เลยไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่คิดว่ารักษาเองก็คงจะหายก็ล้างแผลเองอะไรเอง แล้วก็ต้องใส่รองเท้า safety ไปทำงานทุกวันคราวนี้มันอบมันอะไรเข้า จู่ๆก็ปะทุปะทุขึ้นมาแล้วก็จะเป็น แบบตุ่มใสๆอ่ะเป็นที่ฝ่าเท้าแล้วมันแตก แล้วเสร็จแล้วมันก็จะมี น้ำเหลืองอะไรไหลมาแล้ว คือทนไม่ไหวแล้วก็เลยต้องไปหาหมอ ผมทราบดีว่าเป็นเบาหวานแต่ว่า เข้าใจว่าเป็นแผลเล็กๆเนี่ย คิดว่า ล้างเองคงจะไม่ความที่เรารู้เท่าไม่ถึงการน่ะคิดว่าเราล้างเราอะไรนี่ก็คงจะทุเลาได้บ้างแต่ไม่ใช่เลย ตอนแรกตอนแรกตัดนิ้วโป้งนิ้วเดียว
ค่ะ
ตัดนิ้วเดียวเสร็จรู้สึกจะเป็นวันที่ตัดนิ้วผมนี่วันที่ยี่สิบห้า
เดือน
เดือน ยี่สิบห้ากันยาครับแล้วพอวันที่ยี่สิบเจ็ด หมอเรียกเข้า โอ อาร์ อีก
ทำอะไร
ถามว่าเข้าไปทำไม ติดเชื้ออีกสองนิ้ว คุณหมอก็เลย บอกผมว่าคุณลุง นิ้วคุณลุงก็ต้องตัดอีกสองนิ้วนะตอนนี้มันติดเชื้อ จะตัดไหมผมบอกถ้ามันติดเชื้อก็ต้องตัดทิ้งแล้วครับ เพราะว่าผมทำใจแล้วตัดก็ต้องตัด แผลไม่หายจนถึงขนาดพยาบาลนี่เขาจะมีสายยาง ขอโทษนะฮะเอาสายยางวางไว้ตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นระบบสุญญากาศรัด แล้วก็จะมีเครื่องดูด เป็นสายยางดูดน้ำเหลืองออกมานี่ ผมจำได้เลยครั้งสุดท้ายที่ผมมองประมาณนี้ซีซี ที่ออกมาน้ำเหลืองนะฮะ ครับสามวันเปลี่ยนทีสามวันเปลี่ยนทีก่อนหน้านั้นก็มีนายแพทย์คนหนึ่งก็เป็นอาจารย์หมอนะฮะ เขาพูดกับผมคือ ตามความคิดของเขาเขาคิดว่า โดนตัดแน่ๆต้องตัดแน่ๆถ้าไม่ตัดก็คือปาฏิหาริย์แล้ว ถ้าคุณลุงไม่ตัดนี่ถ้าคุณลุงหายเองนี่ ปาฏิหาริย์มากๆหนึ่งในร้อยผมยังไม่เคยเจอผมเป็นหมอมานานแล้วผมไม่เคยเจอ
อัตพลครับ สุทธิประภา มหนึ่งครับ เห็นตอนที่ตาไปล้างแผลครับตอนที่เห็นครับก็แบบ เห็นแล้วรับไม่ได้ครับแบบมันสภาพเละมากเลยครับ
ก็รู้จักกับป้าเล็ก เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า มีลุงคนนึงเขามาเช่าบ้านป้าอยู่เขาป่วยเป็นโรคเบาหวานก็เลยแนะนำว่ามีอาหารเสริมแบบเจลมันช่วยในเรื่องเบาหวานได้เขาบอกว่าไม่เชื่อหรอก ใครเขาก็ว่าดีทั้งนั้นแหละเพราะว่าอยากขายของกัน
คนที่ขายของเนี่ย เป็นธรรมชาติคนขายของจะต้องบอกว่าของดีทุกอย่าง ของตัวเองนี่ดีตลอดยกมอเตอร์ไซค์ให้เอาไปเลย ขอให้เอาไอ้อูมิเนี่ยผลิตภัณฑ์เนี่ยเอามาให้ผมแล้วเอามอเตอร์ไซค์ของผมเนี่ยเอาไปเลย
ก็เลยเอาเอาอูมิมาให้ให้ลุงเขากินแล้วก็แนะนำว่า อ่าวันแรกก็คือวันที่แปดมาเจอก็ให้แกกินไปก่อนสามซอง ก็ครบสามวันหนูก็เลยโทรมาถามว่าลุงกินแล้วอาการเป็นยังไงลุงก็เลยตอบว่า อาการที่เวียนศีรษะอาเจียนบ่อยๆเนี่ยคือมันที่มืดเอหน้ามืดเนี่ยบ่อยๆเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไม่ค่อยเข้าห้องน้ำเยอะแล้วพอวันวันที่ห้าที่แกกินเนี่ยก็เลยโทรมาอีกว่า ลุงเป็นยังไงบ้างมันดีขึ้นบ้างไหมแกก็เลยบอกว่าไปที่โรงพยาบาลน่ะมีแต่คนเขาถามว่าเนื้อเนื้อแดงๆมันเริ่มขึ้นมาแล้ว
ตรงเนี้ยฮะ มันจะ มันมันแบบเป็นไอ้นี่เลยอะพี่เป็นแอ่งกระทะลงไปเลยอะคือถ้าจะขึ้นมาข้างบนอะติดเชื้อเนี่ยเนื้อฟูขึ้นมาแล้วตรงนี้มันจะเป็นเนื้อเดียวกันละ ตรงนี้ตอนแรกมาถึงตรงนี้นะครับ ครับตอนแรกถึงตรงนี้ครับ ตอนนี้เนี่ยเริ่มไล่ขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็เริ่มเข้ามาหากันแล้ว ตอนแรกแผลจะกว้างแหกออก ดูในรูปน้องมาดนั้นน่ะจะแหกออกอันนี้มันเริ่มขึ้นมาละเริ่มเข้ามา ไอ้ตรงนี้ผมไม่ซีเรียสแล้วเพราะว่าหมอก็บอกแล้วเดี๋ยวตรงนี้มันพอเนื้อมันนั่นมากๆก็จะเล็มทิ้งโอ้โหดีใจอย่างกับ เหมือนได้แก้วเลย <laughs> ดีใจมากครับ เพราะว่า ขาเราเองอยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวนี้ไปไหนผมไม่สนใจใครผมสตาร์ทผมเองได้ ชึ่งเดียวติดชึ่งเดียวติดโดยที่ว่าแผลมันหายมันมันเริ่มดีขึ้นเยอะแล้วไงฮะ
รู้สึกว่าประทับใจมันมันมันเห็นผลแล้วก็ เชื่อมั่นและก็มั่นใจยิ่งขึ้นกว่าเดิมอะค่ะก่อนหน้านี้เคยเห็นแต่ในรูปภาพ ว่า กินอูมิแล้วไม่ต้องโดนตัดนิ้วคือมันก็เห็นแค่ในรูปแล้วทีเนี้ยพอตัวเองว่ามาเจอจริงๆแล้วก็เจอคนเป็นๆอย่างเงี้ยรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ว่ามันใช้แล้วมันเห็นผลแล้วก็มันดีจริงๆอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าจะทำธุรกิจได้แบบ คือพูดได้เต็มปากทุกที่อะค่ะมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะมันมันช่วยทำให้ชีวิตคนเราอะดีขึ้นจริงๆ
ผมยอมรับครับว่า ดีจริงๆครับผมกินสีเขียวอูมิครับผมเชื่อครับว่าดีจริงๆ